หลังจากแต่งงานกันมา 45 ปีวิชาญคิดว่าชีวิตของเขาและมณีจะสงบสุขตลอดไป แต่เช้าวันหนึ่งมณีภรรยาที่เขาอยู่ด้วยมาตลอดชีวิตกลับเอ่ยคำหนึ่งที่ทำให้หัวใจของเขาสะดุด เธอขอหย่า เหตุผลที่เธอพูดไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาคาดคิด มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย และไม่ใช่เรื่องของความรักที่จางหาย สิ่งที่เธอซ่อนเอาไว้ถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี และวันนี้มันกำลังจะถูกเปิดเผย เขาพบซองจดหมายเก่าที่มณีวางไว้บนโต๊ะ ในนั้นมีความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ลึกลับในอดีต เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กคนหนึ่ง เด็กที่ไม่ใช่ลูกของเขาและอาจไม่ใช่ลูกของใครเลย แต่กลับมีผลต่อชีวิตของพวกเขามาตลอด สี่สิบห้า ปี เมื่อวิชาญเริ่มอ่านความทรงจำเก่าๆค่อยๆฟื้นขึ้น เงาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนกลับปรากฏ เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินกลับดังขึ้นในหัวใจ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน และความจริงที่เขารอคอยกำลังใกล้เข้ามา แต่ความจริงทั้งหมดยังไม่ถูกเปิดเผย ร่างลึกลับยังคงเงียบ ซองจดหมายยังคงว่าง และความสงสัยยังคงกัดกินหัวใจของเขา เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร เด็กคนนั้นคือใคร เหตุการณ์ในอดีตเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาและมณีอย่างไร ทุกความลับจะถูกเปิดเผยหรือจะคงอยู่เพียงในหัวใจของพวกเขาตลอดไป คุณพร้อมหรือยังที่จะค้นหาความจริงไปพร้อมกับวิชาญ กดติดตามและดูจนจบเพื่อไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ หลังจากแต่งงานกันมา 45 ปีเธอกลับขอหย่าเหตุผลของเธอทำให้เขาช็อก ในเช้าวันที่อากาศเงียบสงบวิชาญวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะไม้เก่าอย่างเคยชิน เสียงของถ้วยกระทบโต๊ะเบาๆทำให้เขารู้ว่าทุกอย่างดูปกติราวกับเช่นทุกวัน แต่มณีภรรยาของเขานั่งฝั่งตรงข้ามด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนเดิม อากัปกิริยาของเธอแข็งเกร็งร่างกายไม่ไหวติงราวกับกำลังแบกบางสิ่งไว้ในใจ ดวงตาของเธอมองเขาเหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างมานานแล้ว แววตานั้นนิ่งเกินไปจนวิชาญรู้สึกถึงลางร้ายที่คืบคลานเข้ามาแบบไม่ให้ตั้งตัว มณีสูดลมหายใจเข้าช้าๆก่อนเอ่ยคำที่ทำให้หัวใจของเขาสะดุด เธอบอกว่าอยากหย่า คำที่หล่นจากริมฝีปากของเธอหนักเกินกว่าที่เขาจะรับมันได้ในทันที วิชาญนิ่งงันบนเก้าอี้ความเงียบหนาแน่นเหมือนกำแพงที่ล้อมตัวเขาไว้ทุกทิศ มือของเขาชื้นเหงื่อโดยไม่รู้ตัว เขาเอ่ยถามด้วยเสียงที่พยายามคุมให้มั่นคงแต่กลับสั่นเล็กน้อย เขาอยากรู้ว่าเขาทำอะไรผิดหรือเขาพลาดสิ่งใดไป มณีก้มหน้าเหมือนกำลังเลือกคำที่จะทำร้ายเขาให้น้อยที่สุด แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ดี เธอบอกว่าตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเธอไม่ได้อยากจากเขา แต่เธออยากจากความทรมานบางอย่างที่เขาไม่เคยมองเห็น คำพูดนั้นเหมือนมีดคมตัดลึกลงในความทรงจำทั้งหมดที่เขามี วิชาญมองใบหน้าที่เคยคุ้นเคยมาตลอดชีวิต ใบหน้าที่เขาคิดว่าเข้าใจทุกอารมณ์ของเธอ แต่ในวันนี้เธอกลับดูเป็นคนแปลกหน้าที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน มณีเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาของเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป ในแววตานั้นมีทั้งความเจ็บปวดความตัดสินใจและความลับที่เขาไม่เคยรับรู้ เธอบอกว่ามีบางอย่างที่เธอปกปิดไว้เป็นเวลานาน นานจนเธอไม่อาจทนอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปได้แม้เพียงวันเดียว เธอบอกว่าความจริงนั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อหลายสิบปีก่อน เหตุการณ์ที่เขาคิดว่ามันจบไปแล้วและไม่มีใครจำได้อีก หัวใจของวิชาญเต้นช้าลงอย่างหนักอึ้ง ลมหายใจของเขาติดขัดเหมือนอากาศรอบตัวหายไป เขาอยากถามว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เสียงของเขากลับไม่ยอมออกมา มณีวางซองกระดาษสีน้ำตาลบนโต๊ะ ซองที่ดูเก่าเหมือนถูกเก็บไว้นานหลายสิบปี เธอบอกว่าในนั้นมีคำตอบทั้งหมด และหลังจากเขาอ่านจบทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอลุกจากเก้าอี้อย่างช้าๆ ทิ้งให้เขานั่งอยู่กับซองปริศนาบนโต๊ะ ซองที่หนักกว่าอะไรทั้งหมดในชีวิตเขา วิชาญมองมันด้วยมือที่เริ่มสั่น หัวใจของเขากำลังเตรียมพร้อมรับความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในซองนั้น จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขา และรื้อฟื้นอดีตที่เขาพยายามลืมมาตลอดหลายสิบปี เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับซอง ปลายนิ้วสัมผัสถึงความสากของกระดาษที่ถูกกาลเวลากัดกร่อน ขณะที่เสียงก้าวเดินของมณีค่อยๆห่างออกไป บรรยากาศภายในบ้านกลับรู้สึกหนาวเย็นราวกับความจริงกำลังรอจะเผยตัวออกมาในทันทีที่เขาเปิดมัน และในวินาทีนั้นเอง วิชาญรู้ว่าไม่ว่าเขาจะพร้อมหรือไม่ ชีวิตที่เคยสงบของเขากำลังจะถูกฉีกออกจากกัน เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มต้นจากซองกระดาษใบนี้ ซองที่อาจจะทำให้เขาเข้าใจภรรยาของตัวเองเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบห้า ปี ต้องการให้ผมเขียนตอนต่อไปไหม วิชาญค่อยๆดึงแผ่นกระดาษออกมาช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกันเบาๆทำให้บรรยากาศในบ้านเงียบสนิทราวกับไม่มีเวลาเดินต่อ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกวินาทีที่ตัวอักษรบนกระดาษเริ่มปรากฏ ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ดี ลายมือของมณีเมื่อยังเป็นหญิงสาว เส้นหมึกสั่นเล็กน้อยเหมือนคนที่ลังเลจะเขียนสิ่งนี้ลงไปตั้งแต่ต้น ประโยคแรกทำให้หัวใจของเขากระตุก มณีเขียนว่ามีความจริงหนึ่งที่เธอต้องฝังมันไว้ลึกที่สุด เพราะหากบอกในตอนนั้นชีวิตครอบครัวคงไม่อาจดำเนินต่อได้ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปความจริงนั้นกลับยิ่งหนักขึ้นทุกปี วิชาญอ่านต่อด้วยแรงเต้นของหัวใจที่สั่นจนเขาได้ยินมันเอง มณีเขียนว่าเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นในปีที่พวกเขาแต่งงานกันได้ไม่นาน เป็นเหตุการณ์ที่เธอไม่เคยเล่าให้ใครฟัง และมันเกี่ยวกับคืนหนึ่งที่เขากลับบ้านดึกกว่าปกติ คืนที่เขาบอกว่าเป็นงานเลี้ยงบริษัทและโทรมาว่าจะกลับช้า เขาขมวดคิ้วความทรงจำในวันเหล่านั้นเริ่มพร่า เขาบอกตัวเองว่าเขาไม่เคยทำอะไรที่น่ากังขา แต่คำถามหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจโดยไม่ตั้งใจ หรือว่าเขาลืมบางอย่างไปนานเกินไป มณีเขียนต่อว่าในคืนนั้น มีคนมาหาเธอที่บ้าน คนที่เขาไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเธอได้เลย แต่คนคนนั้นกลับรู้เรื่องของเขามากกว่าที่ภรรยาควรจะรู้เสียอีก วิชาญหยุดอ่านเพียงครู่ ท้องฟ้านอกหน้าต่างเริ่มมืดลงแบบที่เขาไม่ทันสังเกต ความเงียบในบ้านทำให้เสียงของความทรงจำเก่าๆค่อยๆแทรกเข้ามา เขาพยายามนึกว่ามีใครกันที่อาจมาหามณีในวันนั้น แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่พบคำตอบ เขาอ่านต่อด้วยมือที่เริ่มกำแน่นขึ้นทีละน้อย มณีเขียนว่าคนที่มาหาเธอได้นำบางสิ่งมาด้วย สิ่งนั้นเป็นหลักฐานที่สามารถทำลายครอบครัวของเธอในวันเดียว แต่เธอเลือกจะปิดมันไว้ เลือกจะให้อะไรบางอย่างหายไปพร้อมกาลเวลา เพราะเธอคิดว่าความรักของเขาจะเติมเต็มช่องว่างในใจเธอได้ วิชาญเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับหน้าอก ความคิดสับสนวนเวียนรอบตัว เขาอยากรู้ว่าหลักฐานนั้นคืออะไร แต่ยิ่งอ่านเขายิ่งไม่พบคำที่อธิบายสิ่งนั้นตรงๆ เหมือนมณีตั้งใจเขียนให้ย้อนแย้ง ทำให้เขาต้องติดตามทุกคำอย่างไร้ทางหลบ ตรงตอนกลางของจดหมาย มณีเล่าว่าช่วงหลายปีหลังจากนั้นเธอพยายามลืมมัน แต่ยิ่งลืมกลับยิ่งชัด ยิ่งเงียบกลับยิ่งดังในใจ ทุกครั้งที่เขาหัวเราะทุกครั้งที่เขาหยิบมือเธอ เธอกลับรู้สึกถึงเงาของบางสิ่งที่ยืนอยู่ระหว่างพวกเขา วิชาญอ่านมาถึงตรงนี้ เขาเริ่มสั่นอย่างเห็นได้ชัด ไม่รู้ว่าสั่นเพราะความกลัวหรือเพราะความหนาวที่ซึมเข้ามา เขาบอกตัวเองว่าความจริงใดก็ตามเขาต้องรู้ เพราะไม่อย่างนั้นเขาจะไม่มีวันเข้าใจว่าภรรยาที่อยู่ข้างเขามาตลอดสี่ทศวรรษกำลังทนทุกข์เพราะอะไร เขาพลิกจดหมายไปหน้าถัดไป แต่ทันทีที่ตัวอักษรแรกปรากฏเขากลับรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง มณีเขียนว่าในช่วงปีที่สามของการแต่งงาน มีเด็กคนหนึ่งเกิดขึ้น เด็กที่ไม่ใช่ลูกของเขาและไม่ใช่ลูกของเธอ แต่เป็นเด็กที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์คืนนั้น เด็กที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เด็กที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร นอกจากตัวเธอเพียงคนเดียว วิชาญยืดตัวขึ้นจากเก้าอี้โดยไม่ตั้งใจ สมองของเขาร้อนวุบทีละช่วงเหมือนไฟกำลังค่อยๆลาม เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแม้แต่น้อย มันเป็นไปได้อย่างไร ทำไมเธอถึงเก็บมันไว้ได้ตั้งนาน และเด็กคนนั้นเป็นใคร เขารีบอ่านบรรทัดถัดไป แต่ข้อความกลับไม่ให้คำตอบตรงๆเช่นที่ผ่านมา มณีเขียนเพียงว่าเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นตามทางของเขาเอง และเมื่อไม่นานมานี้เด็กคนนั้นได้กลับมา กลับมาด้วยเหตุผลที่ทำให้เธอไม่อาจทนอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไป วิชาญหันไปมองประตูบ้านที่ปิดสนิท ราวกับภาพเงาลางๆของใครบางคนกำลังยืนซ้อนอยู่ในความมืด ในหัวของเขาเสียงคำถามดังขึ้นซ้ำๆ กลับมาทำไม กลับมาหาใคร และเขามาเพื่ออะไร แต่ในจดหมายไม่บอกชื่อ ไม่บอกหน้าตา ไม่บอกแม้แต่เพศของเด็กคนนั้น มีเพียงประโยคสุดท้ายของหน้ากระดาษที่ทำให้หัวใจของวิชาญแทบหยุดเต้น มณีเขียนว่าเด็กคนนั้น อยู่ใกล้กว่าที่เขาคิด และอาจจะเคยยืนอยู่ต่อหน้าเขามานานมากแล้ว โดยที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นเลยแม้เพียงครั้งเดียว มือของวิชาญเย็นเฉียบ เขาพลิกไปหน้าสุดท้ายของจดหมายทันที หวังจะพบคำตอบที่อัดแน่นอยู่ในใจแทบระเบิด แต่หน้าสุดท้ายนั้นว่างเปล่า ไม่มีตัวอักษร ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีอะไรเลยนอกจากรอยเปื้อนน้ำตาแห้งๆของมณี วิชาญมองกระดาษเปล่าที่ไร้ความหมาย แต่กลับรู้สึกว่ามันกำลังตะโกนความจริงบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ ความจริงที่ถูกตัดขาดไว้ก่อนจะเฉลย เหมือนมณีตั้งใจให้เขาเดินหาความจริงด้วยตัวเอง ตั้งใจให้ความสงสัยกัดกินหัวใจของเขาไม่หยุด ประตูหน้าบ้านค่อยๆมีเสียงเหมือนมีใครเลื่อนกลอน เสียงเบามากจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็ชัดพอที่จะทำให้วิชาญเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนเขารู้สึกถึงแรงสั่นในอก เขาหันไปทางประตู แสงสลัวตกกระทบลูกบิดที่ค่อยๆขยับ ราวกับมีคนอยู่ด้านนอก กำลังจะเข้ามา และวิชาญก็รู้ทันทีว่า บางที ความจริงที่เขากลัวที่สุดกำลังเดินเข้ามาหาเขาในวินาทีนี้เอง วิชาญยืนตัวแข็งที่ปลายโต๊ะ มือข้างหนึ่งยังค้างอยู่เหนือกระดาษเปล่า เสียงประตูที่ขยับช้าๆทำให้ทุกเซลล์ในร่างกายเขาตื่นตัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เขาเดินช้าๆเข้าไปใกล้ประตู ทุกย่างก้าวเหมือนก้าวผ่านความทรงจำสลัวๆที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ ความเงียบรอบตัวหนักหน่วงจนเขารับรู้ได้ถึงลมหายใจของตัวเอง ประตูเลื่อนเปิดออกเพียงนิดเดียว แสงจากทางเดินด้านนอกส่องเข้ามาเป็นริ้วบางๆ เงาของใครบางคนทอดยาวเข้ามาในบ้าน แต่ยังคงมองไม่ชัด เขาอยากเรียกชื่อแต่เสียงไม่ออก ริมฝีปากของเขาแข็งราวกับถูกตรึงด้วยความกลัว เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เขาเห็นเพียงบางส่วนของร่างที่คุ้นเคยหรือไม่คุ้นเลย แต่ความรู้สึกในใจเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่มณีเตือนเขาไว้ในจดหมาย เด็กคนนั้นกลับมาแล้ว วิชาญพยายามจำรายละเอียด แต่แสงสลัวและความตึงเครียดทำให้สายตาเขาพลุ่งพล่าน เขาอยากรู้อยากเข้าใจอยากยืนยันความจริงด้วยตัวเอง แต่ก้าวต่อไปกลับรู้สึกหนักหน่วงราวกับมีแรงดึงรั้งไว้ เสียงประตูถูกเปิดกว้างขึ้นเล็กน้อย แต่แสงยังคงไม่เพียงพอให้เขามองเห็นใบหน้า มีเพียงร่างนั้นนิ่งสงบแต่เต็มไปด้วยพลังบางอย่าง วิชาญรู้สึกถึงแรงดึงดูดในอากาศ เหมือนเวลาในบ้านหยุดหมุน และทุกอย่างรอบตัวหยุดหายใจไปพร้อมกับเขา เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง และทันใดนั้นเอง ร่างลึกลับนั้นก็หยุดยืนนิ่ง เหมือนรอเขาหรือรอให้เขาตัดสินใจอะไรบางอย่าง วิชาญมองกระดาษในมืออีกครั้ง แต่ไม่กล้าเปิดออกดูซ้ำ เพราะรู้สึกว่าทุกความจริงกำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้ว ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น หัวใจของเขาเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด และอากาศรอบตัวร้อนขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขาอยากจะขยับ อยากจะถาม อยากจะเข้าไปใกล้ แต่เหมือนมีสิ่งบางอย่างหยุดเขาไว้ บางสิ่งที่ไม่สามารถเอื้อมถึงด้วยมือหรือคำพูด ร่างนั้นยืนอยู่เพียงไม่กี่ก้าวจากเขา และเวลาสำหรับการเปิดเผยกำลังใกล้เข้ามา แต่ในขณะที่เขากำลังจะก้าวไปอีกก้าว เสียงอะไรบางอย่างเงียบสนิท ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีคำพูด เหมือนรอรอให้ความจริงเผยตัวเองในจังหวะที่เขาไม่ทันตั้งตัว วิชาญยืนนิ่ง มองร่างนั้นด้วยตาเบิกโพลง ทุกความทรงจำความสงสัยความเจ็บปวด รวมเป็นก้อนหนักในอก และเขารู้ว่า ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร บางอย่างกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ยังคงถูกปกคลุมด้วยความเงียบ และเขาต้องรอรอให้ความจริงค่อยๆเผยตัว ในบ้านที่ไม่เคยสงบอีกเลย ความตึงเครียดนั้นยังไม่จบ ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนยืดออกเป็นชั่วนิรันดร์ และร่างลึกลับยังคงนิ่ง รอให้เขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความมืด เรื่องราวยังคงไม่จบ ความจริงยังไม่ถูกเปิดเผย และหัวใจของวิชาญยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง วิชาญยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ร่างลึกลับยังคงนิ่งเหมือนเงาสะท้อนของความทรงจำ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทุกวินาทีที่ผ่านไปถูกบีบอัดด้วยแรงดึงบางอย่างที่มองไม่เห็น เขากลั้นใจขยับก้าวช้าๆ แต่ร่างนั้นยังคงนิ่งเฉย เหมือนรอให้เขาตัดสินใจ แต่ละก้าวของวิชาญเหมือนย่างเข้าไปในอุโมงค์แห่งความเงียบ ทุกเสียงรอบตัวค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังก้องในหัว มือของเขาสัมผัสประตู รู้สึกถึงความเย็นของโลหะ เขาอยากผลักประตูออกไป อยากเข้าไปใกล้แต่สมองสั่งให้หยุด บางสิ่งในอากาศทำให้เขารู้สึกถึงอำนาจบางอย่าง สิ่งที่เหนือความเข้าใจและเหนือการควบคุม ร่างลึกลับค่อยๆโน้มตัวเล็กน้อย เหมือนจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา สายตาของวิชาญจับจ้องไปที่เงาที่เลือนราง พยายามคาดเดา พยายามเข้าใจ แต่ทุกอย่างกลับคลุมเครือยิ่งกว่าที่คิด เขาเงยหน้ามองซองจดหมายบนโต๊ะอีกครั้ง อยากจะหยิบมันขึ้นมาอ่านซ้ำ แต่เหมือนมีแรงบางอย่างดึงมือเขากลับ ราวกับมณีเคยเตือนเขาในใจ ว่าบางครั้งความจริงไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดในคราวเดียว ขณะที่ความตึงเครียดยังเพิ่มขึ้น เขารู้สึกถึงอากาศรอบตัวเริ่มหน่วงขึ้น เหมือนเวลากำลังหยุดชั่วขณะ ร่างลึกลับยังยืนอยู่ตรงนั้น แต่เงาในดวงตาของมัน เริ่มมีประกายบางอย่าง ประกายที่เขาไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นความจริงหรือกับดักของความทรงจำ วิชาญกลั้นใจอีกครั้ง รู้ว่าอีกเพียงก้าวเดียว เขาจะได้เผชิญหน้ากับความลับที่มณีซ่อนมา สี่สิบห้า ปี แต่ก้าวนั้นกลับหยุดลง ราวกับตัวเองและร่างลึกลับอยู่ในเกมของเวลา และทุกอย่างกำลังรอให้เขาตัดสินใจ สายตาของเขายังคงมองตรงไป แต่ร่างนั้นก็ยังนิ่งเหมือนหยุดเวลาไว้ และในขณะที่ลมหายใจของวิชาญเริ่มสั่น เขาก็รู้ว่า บางครั้งความจริงไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคาดคิด บางครั้งความจริงก็เพียงรอให้เราเฝ้ามอง เฝ้าและรอ จนกว่ามันจะพร้อมจะเปิดเผย บ้านทั้งหลังเงียบสนิท และวิชาญก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น กับซองจดหมาย กับความเงียบที่หน่วงหนัก กับร่างลึกลับที่ไม่ยอมเผยตัวเต็ม และความจริงก็ยังไม่ถูกเปิดเผย เวลาผ่านไปช้าช้า เหมือนทุกวินาทีถูกยืดออกเป็นนิรันดร์ และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าก็ยังคงไม่มา วิชาญยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สายตาไม่ละจากร่างลึกลับที่ยังคงนิ่งสงบ ความรู้สึกในอกของเขาเหมือนถูกบีบอัดด้วยความตึงเครียด ลมหายใจช้าๆของเขาสะท้อนในบ้านที่เงียบสนิท ราวกับทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุนไปพร้อมกับเขา เขาพยายามเรียกชื่อแต่เสียงของเขาติดคอ ร่างลึกลับเพียงยืนเฉย แต่แรงดึงดูดบางอย่างกลับทำให้วิชาญรู้สึกว่ามันใกล้มากขึ้น หรือเขาเพียงคิดไปเอง สายตาของเขาสอดส่องไปทั่ว แต่ร่างนั้นไม่เคลื่อนไหวแม้เพียงนิ้ว เหมือนทุกการเคลื่อนไหวถูกควบคุมด้วยเวลาที่ช้าลง วิชาญรู้สึกถึงความไม่มั่นคง ราวกับก้าวผิดเพียงก้าวเดียวชีวิตทั้งหมดจะเปลี่ยนไป เขามองซองจดหมายอีกครั้ง ซองที่เปล่าแต่หนักด้วยความลับ ความอยากรู้ดันให้เขาเอื้อมมือไปแตะ แต่ทันใดนั้น ร่างลึกลับก็หายไปเพียงชั่วพริบตา เหลือเพียงความว่างเปล่าและเงาของมันที่จางลงในความมืด วิชาญถอยหลัง ใจเต้นรัวจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในร่าง เขาพยายามหาคำอธิบาย แต่ไม่มีอะไรเหลือให้จับต้อง เพียงแค่ความเงียบและความสงสัยที่ก่อตัวหนักขึ้นในอก เขาหันไปมองหน้าต่าง เห็นเพียงแสงสลัวจากถนนด้านนอก แต่ลึกลงไปในเงามืดเหมือนบางสิ่งยังคงเฝ้ามองเขาอยู่ เหมือนความจริงบางส่วนถูกซ่อนไว้รอให้เขาไขปริศนา วิชานั่งลงบนเก้าอี้ มือยังจับซองกระดาษไว้แน่น หัวใจของเขายังคงเต้นแรง และความรู้สึกว่าเขาเพิ่งเริ่มเข้าใกล้บางอย่าง แต่ยังไม่เคยถึงจุดสิ้นสุด บ้านทั้งหลังเงียบสนิท และร่างลึกลับก็ไม่ปรากฏอีก เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาเอง และความรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้น เขารู้ว่าความจริงทั้งหมดกำลังรออยู่ แต่จะปรากฏเมื่อไรและในรูปแบบใด ไม่มีใครรู้ และเขาก็ยังคงต้องเฝ้ารอ ความตึงเครียดยังคงก่อตัว ทุกลมหายใจของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย และรอคอยบางสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล แต่สิ่งนั้นยังไม่มา วิชานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ มือยังคงกำซองจดหมายแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา สายตาของเขายังคงจดจ้องไปที่ประตู ราวกับร่างลึกลับอาจกลับเข้ามาในวินาทีถัดไป เขาพยายามรวบรวมความคิด แต่ทุกคำตอบที่คิดไว้กลับหลุดลอยไป ความสงสัยและความกลัววงเวียนอยู่รอบตัว เหมือนมีเงาที่มองเขาจากทุกมุมห้อง ลมเบาๆพัดเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ซองจดหมายขยับเล็กน้อย วิชาญเอื้อมมือไปจับ แต่ทันใดนั้นเสียงก้าวเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง หัวใจของเขากระตุก เขาเงยหน้าขึ้นทันที แต่ร่างที่ยืนอยู่ยังไม่ปรากฏ เสียงก้าวเท้านั้นค่อยๆห่างออกไป เหมือนใครบางคนแค่ผ่านไปแต่ก็ยังทิ้งความรู้สึกหนักหน่วงไว้ วิชาญลุกขึ้นยืน เดินไปรอบๆบ้าน ทุกห้องยังคงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนทุกสิ่งในบ้านกำลังซ่อนบางอย่าง บางสิ่งที่รอให้เขาเจอ เขากลับมานั่งที่โต๊ะ เปิดซองจดหมายอีกครั้ง แต่กระดาษยังคงว่าง เขาแทบจะเข้าใจว่ามณีตั้งใจให้เขาเผชิญกับความเงียบ และให้ความสงสัยกัดกินหัวใจของเขา เวลาเหมือนหยุด เสียงนาฬิกาแทบไม่ดัง วิชาญรู้สึกถึงแรงดึงในอากาศ เหมือนบางสิ่งกำลังค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่เขามองไม่เห็น เขาหายใจช้าๆ พยายามสงบใจ แต่ความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น เหมือนทุกวินาทีถูกยืดออก และทุกความทรงจำเก่าๆที่เคยลืมไปกลับฟื้นขึ้นมา ทำให้หัวใจของเขาปวดร้าวและสับสน ทันใดนั้นเสียงประตูค่อยๆขยับอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ช้ากว่าเดิม เหมือนเวลาถูกยืดออก เหมือนบางสิ่งกำลังรอให้เขาตัดสินใจ ก่อนที่ความจริงทั้งหมดจะปรากฏ วิชาญยืนตัวแข็ง มือยังจับซองจดหมายแน่น เขารู้ว่าทุกอย่างที่เขาเคยเข้าใจเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับมณี เกี่ยวกับความรักและความทรงจำ กำลังจะถูกทดสอบอีกครั้ง แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ยังคงเป็นความลับ รอให้เขาและผู้ชมอดทนรอ เหมือนทุกวินาทีถูกชะลอ และเรื่องราวยังไม่จบ วิชาญนั่งลงบนเก้าอี้อีกครั้ง มือยังคงกำซองจดหมายแน่น หัวใจของเขาช้าๆกลับเข้าสู่จังหวะปกติ แต่ความคิดยังคงสับสนปะปนกับความสงสัย เขามองรอบตัวบ้าน ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนเวลา สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาถูกบีบอัดอยู่ในห้องเดียว ซองจดหมายวางอยู่บนโต๊ะ ว่างเปล่าแต่หนักแน่นด้วยความหมาย วิชาญถอนหายใจลึก รับรู้ว่าความจริงบางส่วนถูกซ่อนอยู่ บางส่วนก็ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด เพราะบางครั้งการอยู่ร่วมกัน คือการเข้าใจแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด เขาลุกขึ้น มองออกไปทางหน้าต่าง แสงเย็นของค่ำคืนค่อยๆลงมาตกกระทบบ้าน เหมือนเวลากำลังชะลอตัว และความสงบกลับเข้ามา แต่ไม่ใช่ความสงบของคำตอบ เป็นความสงบของการยอมรับ วิชาญวางมือบนซองจดหมายอีกครั้ง รู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเปิดทุกความลับ บางเรื่องถูกสร้างมาให้เป็นความทรงจำ บางเรื่องถูกเก็บไว้ในหัวใจของมณีตลอดไป เขาพลิกตัวไปนั่งริมหน้าต่าง มองดาวที่ค่อยๆปรากฏในท้องฟ้า และรู้สึกถึงความผูกพัน ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความลึกลับ ถึงแม้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซองจดหมายยังคงอยู่ตรงนั้น รอให้ใครบางคนเข้าใจมัน และเรื่องราวทั้ง สี่สิบห้า ปี ยังคงก้องอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่สำหรับวิชาญ เขาเลือกจะยอมรับ ยอมรับทุกความลับ และเดินหน้าต่อไปกับความรัก ที่ไม่ต้องการคำตอบทั้งหมด เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่เงาของอดีตและความลึกลับ ยังคงค้างอยู่ในอากาศ เตือนใจให้รู้ว่า บางความจริงไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทั้งหมด เพียงแค่เรารู้จักอยู่รวมกับมัน